بسم الله الرحمن الرحيم.
มวลการสรรเสริญเป็นเอกสิทธิ์แห่งอัลลอฮ์ ขอความจำเริญและสันติสุขจงประสบแด่ผู้นำของเรา ท่านนบีของเรา ท่านเป็นผู้ที่รักของเรา ผู้เป็นศาสนาทูตของอัลลอฮ์ พึงทราบเถิดโอ้พี่น้องมุสลิมและมุสลิมะของฉัน ขออัลลอฮ์เมตตาทุกท่าน เราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ในหลักการอิสลาม ในประเด็นต่างๆ เราจะมาทำความรู้จักกับคำว่าอันอีมาน ที่แปลว่าหลักศรัทธามีความหมายว่าอย่างไร หลักศรัทธา ที่เรียกว่าอันอีมาน หมายถึง การยึดมั่นด้วยหัวใจ การกล่าวด้วยลิ้น และการกระทำด้วยอวัยวะทางกาย การศรัทธาจะเพิ่มด้วยกับการเชื่อฟังอัลลอฮ์ และจะลดลงด้วยกับการฝ่าฝืนต่อพระองค์ ดังนั้น พระองค์อัลลอฮ์ได้ตรัสว่า เพื่อพวกเขา จะได้เพิ่มพูนการศรัทธา พร้อมๆกับการศรัทธาที่มีอยู่แล้วณที่พวกเขา และท่านศาสนาทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า การศรัทธานั้นมี70กว่าแขนง ที่ประเสริฐที่สุด ก็คือการกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ และขั้นต่ำสุดของมันคือการกำจัดสิ่งที่เป็นอันตรายออกจากถนนหนทาง และความละอายนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธาเช่นเดียวกัน หลักการอีมาน หลักการศรัทธานั้นมี6ประการ ดังที่ท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกเอาไว้ในคำพูดของท่านที่ว่า ท่านจงศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะห์ ศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ของพระองค์ ศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์ วันสิ้นโลก ศรัทธาต่อกฎกำหนดสภาวะทั้งดีและชั่ว